กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ วันนี้เจคำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับนาซนเนาะค่ะ นาซนนี่ เพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่า เพิ่นได้ไปขนเอาของมาซอยงานเนาะค่ะ เพิ่นสิจัดงานแต่ว่าจัดงานอีหยังเพิ่นว่าเนาะค่ะ แต่ว่าเป็นงานเนาะค่ะ เพิ่นก็ไปขนเอาของ กะมาจอดไว้เนาะค่ะกะมีรถคันหนึ่งเนาะค่ะ รถคันสีแดงเป็นของปู กะถอยมาตำค่ะ ถอยมาตำกับ รถของนาสนค่ะ กะ ฝาถ่ายคูออกเพิ่นว่าตกลงเพิ่งออกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะฝาถ่ายของเพิ่นค่ะกะนาสนนี่กะศูนย์หลาย กะจะหายแห้งเนาะค่ะท่านผู้ชม กะความฝันครับของนาสนสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของนาซนพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะน้าสนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ค่
สวัสดี
ะ
ะสวัสดีค่
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาพ้อกับน้าสนอีกรอบหนึ่งค่ะท่านผู้ชมรอบนี้ น้าสนเพิ่นกลับมาบ้านค่ะกลับมาบ้านแล้วได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันค่ะ เรื่องราวความฝันของน้าสนนี่สิเป็นไปเป็นมาจั่งใดก็ให้เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ น้าสนฝันว่าจั่งใดคะ
ฝันว่าไปเฮือนงาน ไปเฮือนงาน ขี่รถไปเฮือนงานกำลังสิของขนของลงรถ บัดนี้มีรถอันปู่ รถปู่ผู้เพิ่นเสียนั่นขี่รถถอยมาตำ
ผู้เพิ่นเสียนี่ก็คือว่าเพิ่นเพิ่นตายจังซี่บ่
จ้า เพิ่นตาย
ค่ะ
เพิ่น อั่น รถเพิ่นน่ะ เคยขี่ประจำนั่นแหละ หากเจ้าของเพิ่นนั่นตายแล้ว มาถอย
ค่ะ
อืม
รถตำรถหนูน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ในความฝันน่ะ
ค่ะ
อืม
คนขับนี่แม่นเพิ่นบ่คะแม่นผู้เพิ่นเจ้าของรถบ่หรือไผ
คนขับนั่นบ่แม่นเพิ่น คนขับนั่นคนอยู่นำบ้าน หากมาขี่รถเพิ่นน่ะ ในความฝันน่ะ
อืม
มาขับรถเพิ่นน่ะ ผู้เพิ่นตายน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
ผู้เพิ่นถอยมานี่เป็นเป็นรถไผนอคันมาถอยนี่ ถอยมาตาม
คันถอยมาตำนี่บ่
ค่ะ
รถปู่ผู้เพิ่นเสีย หนูเอิ้นเพิ่นปู่จ้า
อ๋อ เอิ้นเพิ่นปู
อืม
จ้า
แต่ว่าหันบ่แม่นปูเนาะ
บ่แม่นค่ะ
คนข้างบ้านมาขับรถปู
ค่ะแม่น
อืมค่ะค่ะ
อืม ค่ะ
คนข้างบ้านมาขับรถปูบ้านนี้เพิ่น มาถอยส้นจังซี่บ่ค่ะ
ค่ะ ถอยมาชนเลยก็ อั่น กระบะนั่นจน อั่น ผู้จอดนั่นของหนูน่ะ คันของหนูน่ะ
ค่ะ
จน จนพังเลย
อืม
อืม
ท้ายมันน่ะ
อืม ค่ะ
พังเพิ่งขึ้นเบิด
ค่ะ พังเพิงเลย
เลยตกออกบ่
ตกค่ะ
ม่วนเด็กม่วนหยัง
ตก ท้ายรถหนูนั่นจนตกออกโค้งออกเลยน่ะ
อืมค่ะ
ในความฝันน่ะ
ฝาท้ายหลุดออกเลยบ่คะ
ค่ะ
ค่ะ
คือตอนนั้นรถจอดแล้วก็ ผู้เพิ่นขับรถปู่นี่เพิ่นถอยมาชนท้ายแม่นบ่คะ
ค่ะ
ชนท้ายฝาท้ายหลุดออกเลยเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้จั่งใดต่อน้าสน
อั่น เพิ่น อั่น ถอยมาชนนั่นก็ในความฝันนั่นว่าศูนย์ ได้สูนอยู่เดะ
จะหายให้เพิ่
จะ
ศูนย์จะ
นบ่
ร้ายแม่น
หายโอ
จะร้ายอ้ยู่
จะหายแห้ง
ว่ารถจอดอยู่
แม่น ก็มาตำจั่งซี้นะสูนอยู่ในความฝันน่ะ
อืม
ได้หายกันพร้อม
ค่ะ
มึนบักอย่างคักเลยล่ะ หั้กก็ได้ว่าให้กันอยู่
ค่ะ
ค่ะ
สูนอยู่เพราะว่ารถยังดีดีเนาะมาตำกันเนาะ จอดอยู่ดีดีกำลังขนของลงมาตำ
ค่ะ
ค่ะ
ขนของนี่เป็นของเอามาหยังของ
ของคือถ้วยคือบ่วงคือ
เพิ่นสิเฮ็ดงานบ่
แม่นค่ะจัดงานในความฝันเดะ
อ๋อ เพิ่นสิจัดงานในความฝัน
หากบ่รู้ว่างานหยัง
ค่ะ ค่ะ
รู้แต่ว่าจัดงานได้ขนของลงพวกถ้วยพวกบ่วงนี่แหละ
ค่ะ ได้
ค่ะ
ค่ะ
ไปเอาถ้วยเอาบวง
ค่ะ
หูจะว่าขนของ
ค่ะ
บ้านนี้งานนั่นก็บ่ปรากฏหูว่าสิเอามาจับงานหยังสิบ่ค่ะ
บ่รู้เลย รู้แต่ว่างาน <laughs> รู้แต่ว่าในงาน
อืมค่ะ ค่ะ
ขนถ้วยขนบ่วงกำลังลงเพิ่นก็มาชนเอา มึนว่าซั้น สูนล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นน้าสนอยู่บนรถบ่คะหรือจั่งใด
อยู่เทิง อยู่เทิงตะล่างกำลังขนของ
อ๋อก็ลงรถแล้ว
แม่น รถนั่นก็มีแต่ของนั่นแหละ
ค่ะ บัดนี้เพิ่นถอยมาชนแล้วเพิ่นได้ขี่หนีบ่หรือได้ลงมาคุยกันอยู่
เพิ่นก็ถอยออก ออกหน่อยหนึ่ง
เดินหน้าออกไป
ก็ได้เว้ากัน แม่น ก็สูนให้เพิ่นก็ได้เว้าให้เพิ่นนั่นติ
ค่ะ ค่ะ บัดนี้ ฝาท้ายหลุดออกได้เก็บมาใส่คืนบ่คะในความฝันน่ะ
บ่ ในความฝันบ่ได้เก็บมาใส่คืน
คือตอนนั้นคือมึน
มึน สูน รถดีดีเนาะมาชนจนฝาท้ายฟ้งเนาะ
ค่ะ
อืม
มึนติล่ะ
ค่ะ
ก็
ฟงหลุดออกเลย
ก็เมาเมาตะเกียบให้เพิ่น
ค่ะ มาแต่เครียด มาแต่สูน
แนมเบิ่งอันท้ายรถก็หลุดออก
ค่ะ
ค่ะ
รถคันที่มาชนเป็นหยังบ่คะน้าสน
บ่ค่ะ รถมาชนบ่เป็นหยัง
ผู้ขับก็บ่เป็นหยังบ่
บ่เป็นหยัง
บ่พังบ่เสีย
บ่พังบ่เสียคนผู้เพิ่นมาชนน่ะ
โอ้ ค่ะ
รถ
หากคันที่หนูของหนูนั่นจอดนั่น ฝาท้ายหลุด
อืม
ค่ะ
ฟ้งเลย
อืม
ผู้สิถอยส้นนั่นน่ะสนหูบ่ว่า เลขทะเบียนรถเพิ่นจังได
รู้อยู่ค่ะ รู้อยู่ หนึ่งสามหนึ่งสาม
อืมหนึ่งสาม
หนึ่งสามหนึ่งสาม
เลขรถปู่ที่เขาขับมาชนเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
หนึ่งสามหนึ่งสาม
ค่ะค่ะ
บ้านนี้รถเพิ่นเป็นสีไหนผู้เพิ่นสิถอยถอยมาส้น
สีแดงค่ะ
สีแดง
ค่ะ
หนึ่งสามหนึ่งสาม
ค่ะ
ผู้ชายหรือผู้หญิงเพิ่นเป็นคนขับ
ผู้ชายค่ะ
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ค่ะ
บ้านนี้รถของ น้องสนนั่น ป้ายทะเบียนเท่าไหร่
สี่สามเจ็ด
สี่สามเจ็ด
ค่ะ
สี่สามเจ็ดค่ะ
ปกติแล้วเคยฝันเกี่ยวกับรถบ่คะน้าสน
บ่ค่ะ บ่ค่อยฝันเดะ
อืมบ่ค่อยฝัน
รถก็มาอยู่นำโดนแล้วก็บ่ค่อยได้ฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อ
ค่ะ
บ่ได้ฝันว่าเห็นว่ารถเกิดอุบัติเหตุจักเทื่อ
ค่ะ
บ้านนี้ส้มนั่นทะเบียนรถนั่นรุดออกบ่ ของน้าสนนี่
บ่ ในความฝันบ่หลุด หลุดแต่ อั่น ฝา ฝาท้ายโป้งออกเลย
อืม
ในความฝัน
ค่ะ
ฝงตาฟ้าถ่ายออก
ค่ะ
ทะเบียนก็ยังคือเก่า
ค่ะ
อืมค่ะ
เคยฝันเห็นรถจั่งซี้บ่
อืม บ่ฝันปกติก็บ่ฝันแหละ
บ่เคยฝัน
นี่แหละกำลังฝัน
อืม ค่ะ เพิ่งฝันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าคันฝันเกี่ยวแก่แบบนี้ก็ส่วนมากก็มักสิมาเลขทะเบียนรถเนาะน้องสนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เคย เคยได้โชคกับรถของเจ้าของบ่
เคย
โอ้
อั่น ก็บ่ได้ฝันดอก หากตั้งใจแบบว่าซื้อท้ายรถเจ้าของนี่ล่ะ
อ๋อ
หั้นก็ถูกอยู่
ค่ะ
อืม
เพิ่นก็ให้โชคดู๋อยู่ดอก
ค่ะ
ออกเรื่อยเรื่อยอยู่
หันบ่เคยฝันว่าได้ตำจังซี่บ่
แม่นค่ะ บ่ บ่เคยฝันอีหลี
อืม แต่ว่าเที่ยวนี้ฝันว่าเขามาชนเอาจนฝารถฟงออกเลย
ค่ะ
สูนบักอย่างคักเลยอ๋อ
ศูนย์ในความฝันน่ะว่าเหมือนแบบศูนย์เลยแหละ
ค่ะ
ค่ะ
น้องสนนี่อายุเท่าใดน้อค่ะบัดนี้
สาม สามสิบสี่
อืม สามสิบสี่ ปีเนาะค่ะ ก็เรื่องราวความฝันก็ฝันส่ำนี้ก็ตื่นเลยบ่น้องสน โอ้
ค่ะ
ค่ะ
บ้านเลขที่เด้บ้านเลขที่ของน้องสน
บ้านเลขที่บ่
ค่ะ
ค่ะ
สองเจ็ดศูนย์
สองเจ็ดศูนย์
อืม
โอ้ บ้านเลขที่ก็งามเนาะ
บ้านเลขที่งาม
สองเจ็ดศูนย์
ค่ะ
เรื่องราวความฝันของน้องสนก็มีส่ำนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวความฝันของน้องสนก็ฝันว่าเห็นรถถอยมาชนรถเจ้าของเนาะ
ค่ะ
เมื่อบ้านสิไปซอยงานจักไปซอยงานหยังก็บ่ฮู้คือกัน
งานหยังก็บ่รู้
ค่ะ น้องสนเพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม โดนๆสิฝันเทื่อเนาะ แต่ว่าคันได้ฝันละตัวเลขก็มักสิตรงเป๊ะๆเนาะน้องสนเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านกันกันไว้แน่เนาะ
ค่ะ
ซื้อหมุนเอาวนเอาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับเรื่องราวความฝันของน้องสนก็ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันความฝันและก็ตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของนาซนเนาะค่ะ นาซนนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปแก่ ข้าวของแก่ถ้วยแก่ หม้อมาจากวัดเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นสิเอามาซอยงานเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นสิเอามาซอยงานพอเพิ่นจอดรถแล้วเนาะค่ะก็มีรถคันสีแดงๆเนาะค่ะเป็นรถของปูเนาะค่ะเพิ่นก็ถอยมาส้นรถ นาซนเนาะค่ะ ก็ ฟ้าถ่ายก็หลุดออกเนาะค่ะท่านผู้ชมฟ้าถ่ายเพิ่นก็ตกออกเนาะค่ะ นาซนนี่เพิ่นก็จะหายเนาะค่ะเพิ่นก็เลย ศูนย์ได้ก็เถียงกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเถียงกันกับผู้ที่ ขับรถคันสีแดงมาตำของนาซนเนาะค่ะ กะตัวเลขของเพิ่นนี่กะ สี่เจ็ดสามเนาะค่ะป้ายทะเบียนของนาซนค่ะ กะป้ายทะเบียนของปูเพิ่นกะ หนึ่งสามหนึ่งสามค่ะท่านผู้ชม อายุของนาซนกะสามสิบสี่ปีเนาะค่ะ บ้านเลขที่ของนาซนนี่กะสองเจ็ดศูนย์ สิบเจ็ดมกราสองห้าหกเจ็ดค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อ สิบ่พลาดคลิปทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆดังๆแนวทางดีๆเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ